จูน เซคิโนนะครับ ก็เป็น founder เป็นเจ้าของฮะจูน เซคิโน Architect and Design นะฮะออฟฟิศเราทำงานสถาปัตยกรรมเป็นหลักนะฮะ ทั้งภายนอกภายในนะครับเป็นหลักเลยเป็นเป็น main คือการออกแบบนะครับสเกลก็สเกลแบบเล็กจนถึงขนาดกลางใหญ่ขนาดใหญ่ก็มีบ้างนะครับ
You know all we need is to get away. Come, baby, let us go for a ride. I know you heard.
ค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่ในบรรยากาศการทำงานในออฟฟิศของพี่จุน อะไรมันทำให้เราคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมีบริษัทสถาปนิกแล้วอะคะพี่จุน
จริงๆพี่ไม่มีเคยคิดตั้งแต่เรียนเลยฮะว่าจะมีออฟฟิศออกแบบนะฮะแต่แค่คิดว่าเฮ้ยทุกๆวันเรามีงานเป็นสถาปนิกทุกวันได้ก็มีความสุขแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้พี่ก็ทำมาเรื่อยๆประมาณปีที่สิบอะฮะแล้ว
ค่ะ
จังหวะที่เรามีงานส่วนตัวเยอะนะฮะจนแบบไม่สามารถทำเป็นงานส่วนตัวได้ก็คิดว่าเออเป็นจุดเริ่มคือจริงๆมันไม่ได้เกิดจากภายในเลยมันเกิดแรงขับภายนอกหมดเลยไม่ได้เกิดแรงขับภายในว่าเฮ้ยต้องมีออฟฟิศมีอะไรอย่างนี้ไม่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คิดว่าแบบเออเราเป็นโอกาสแล้วเราก็ถึงเวลาก็ออกมานะครับ
อืม ผลงานที่ผ่านมาที่พี่จุนทำอะค่ะมันเป็นมันเป็นงานออกแบบแนวไหนลักษณะไหนบ้างอะคะ
คือพี่ว่าพี่เหมาะกับงานที่เป็นงานที่มันไม่ต้องเร่งอะฮะพี่เป็นคนทำงานเร่งไม่เป็นนะ
อืม
<laughs> คือแบบประเภทแบบโห commercial จัดอะไรเงี้ยบางคนเราชอบแต่พี่รู้สึกว่าพี่โตมากับ resident มากๆ resident ชอบมันเกี่ยวพวกงานที่เป็นลักษณะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นคอนโดเป็น
อืม
hospitality เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
เป็นโปรแกรมที่มันมันมัน slow อะฮะ slow space มันไม่ได้แบบโห commercial จัดนะครับแล้วก็เราพี่ทำอยู่ในออฟฟิศที่เป็น
อืม
interior มาแบบหลายปีออฟฟิศที่ทำเกี่ยวกับรีสอร์ทมานะฮะก็คือก็คือจะโตมากันอย่างนั้นมากกว่า
อืม แล้วตัวที่เป็น residential ต่างๆอะค่ะมันมีมันมีรายละเอียดหรือมีสิ่งที่เราต้องใส่ใจอะไรที่มันแตกต่างไปจาก ประเภทที่มัน commercial มากๆบ้าง
อ๋อ ครับคืออย่าลืมว่าการทำการทำ commercial เนี่ยคือเราลงทุนหนึ่งก้อน
ค่ะ ค่ะ
เราหวังผลหนึ่งก้อนกลับมาเพื่อให้เป็นกำไรแต่พี่จะพูดเสมอว่าการทำลักษณะที่เป็น
อือฮึ
resident เนี่ยคุณลงไปสิบบาทมันก็อยู่ในสิบบาทมันจะไม่
อือฮึ
return กลับมาเป็นกำไรฉะนั้นงานที่เป็น
ค่ะ อืม
residential เนี่ยมันจะตอบสนองความ ความพอใจของคนที่เขามาที่ที่ที่เขามาเจอเราให้เราทำงานเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือแบบตอบสนองความความความพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ไม่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเลยเลยฉะนั้น
ค่ะ
มันก็ต้องใจเย็นๆ <laughs> คือใช่
ก็คือต้องใช้ความใจเย็นในการทำงานเพื่อที่
อย่าลืมนะฮะเรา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 ลืมว่าเราดีไซน์ชีวิตให้เขาอะฮะเรารู้กระทั่งเขาใช้น้ำหอมอะไร
อือฮึ ค่ะ
อาบน้ำนานไหมชอบไม่ชอบกินอะไรใช่ไหมฮะอันนี้สำคัญ
เออ เอาอย่างนี้ก็เป็นคนที่แบบถามมีจิตวิทยาในการถาม
ใช่ก็ใช่จิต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 คือพี่เชื่อว่าจริตต้องตรงกันเลยว่าเออคือแบบเวลาคนเข้ามาดูว่าเราทำงานอะไรใช่ไหมเราก็จะถามเขาแบบตรงๆว่าไลฟ์สดแบบชีวิตคุณทำอะไรบ้างยังไงนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ผมว่าเป็นสถาปนิกไม่เจอปัญหาผมว่ามันคงแปลกอะฮะเพราะว่าเขาจ้างเรามาแก้ปัญหา <laughs> อันนี้คือเรื่องหลักก่อนถ้าโปรแกรมเนี่ยมันคือปัญหาฮะแล้วผมมองว่าจริงๆปัญหามันก็คือโจทย์อันหนึ่งนะฮะตื่นมาเราเจอปัญหาทุกวันทุกเรื่องตลอดเวลานะฮะผมว่าเป็นอาชีพที่เจอปัญหาตลอดเวลาแต่คนแต่สถาปนิกมันเป็นสถาปนิกมันมันมันดีอย่างนะผมว่านะมันโดนสอนมาให้ให้ให้มองโลกสวยอะไม่ใช่โลกสวยแบบแบบแบบโลกสวยหมายถึงว่าทัศนคติอะฮะ แบบเราเป็นผู้สร้างอะฮะเออเราเราโจทย์มาแล้วก็แก้ไข นะครับคือเนี่ยอันนี้คือแบบจุดผมว่า อาจจะเป็นเรื่องเฉพาะของของของพวกเราด้วย
จากแบบการที่เราทำงานโปรเจกต์ที่เราเรียน
อืม
กับเราต้องแบบออกจบและออกมาทำงานโปรเจกต์ที่มันต้องสร้างได้จริงโปรเจกต์ทั้งสองอย่างมันมีความแตกต่างกันยังไงอะคะพี่จูน
คือพี่ว่านะครับส่วนใหญ่เนี่ย ในสังคมการออกแบบนะฮะ
ค่ะ
คนพี่เชื่อพี่พี่ที่พูดเสมอหลายๆครั้งที่ให้สัมภาษณ์ครับว่า ดีไซเนอร์ทุกคนที่ผ่านการเรียนมาเนี่ยจะทำงานคอนเซปต์ได้ดีอยู่แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
พูดงานไปร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำคอนเซปต์เนี่ย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เองที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่อง
อืม
design develop ที่เหลือเป็นเรื่องของการก่อสร้างฉะนั้นพี่เชื่อว่า stage แรกไอ้ไอ้ไฟแรกเนี่ยฮะครึ่งแรกของการทำคอนเซปต์ทุกคนไม่ดีหมดแหละแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือจะผจญภัยคุณจะเอาคอนเซปต์ที่ไปเป็นดิบเนี่ยสู่กระบวนการงานจากกระดาษมาสู่กายภาพเป็นแบบนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วต้องเอาแบบเนี่ยที่เป็นสากลที่คนทั่วไปเห็นแบบแล้วก็ทำได้
อืม
อันนี้ stage ที่สองฮะ stage ที่สามคือคือคนที่มาทำให้เราเนี่ยเราต้อง
อืม ค่ะ
control คุยกับเขาทำให้เราไปตามที่เป็นที่ที่เราคิดที่แรกได้และที่สี่คือลูกค้าต้อง
อืม
happy ด้วยฉะนั้นงานดีๆหนึ่งงานในบ้านเรามันเลยยากมากตั้งแต่ A ถึง Z เนี่ยพี่บอกว่าเออส่วนใหญ่จะตายก็แบบเอ้ยพอมาเจอดีไซน์เราก็ไม่เอาละหรือว่าคุณคิดในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ซึ่งอันนี้มันอันตรายนะฮะผมรู้สึกว่า
อืม อืม ค่ะ
เราต้องคิดในสิ่งที่เราทำมันได้แล้วแล้วคนแล้วคนทั่วไปต้องต้องย่อยได้ฮะคือลูกค้าเนี่ยฮะต้องต้องต้อง
อืม
get ด้วยฉะนั้นแบบพี่ก็ไม่รู้ว่าในนี้มันสอนกันได้ไหมแต่พี่รู้สึกว่ามันมันต้องมีทุกคน
ค่ะ
มากกว่า
อืม
ผมว่านะทุกวันนะฮะตื่นมาหรือว่ามาทำงานหรือว่าแบบมันก็ทั้งในทีมผมเงี้ยมีการบ้านทุกวันฮะเราเราเราจะรู้ทุกวันแค่ว่าบางอย่างมันทำได้หรือไม่ได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม cost เท่านี้ทำอะไรได้นะฮะเวลาเท่านี้ทำอะไรได้เทคนิคอย่างนี้ทำอะไรได้นะฮะเราไม่รู้หรอกว่าดีไม่ดีเพราะว่ามันมันอุตสาหกรรมมันมันเริ่มจากกระดาษไปไปสู่สิ่งก่อสร้างที่แบบเป็นเป็นของจริง
เห็นแล้วว่าแบบการทำงานมันมีส่วนไหนคร่าวๆบ้างแต่ว่าเมื่อได้รับโจทย์จากลูกค้าค่ะพี่จูนเราเริ่ม
พี่เหรอ
ไอเดียแรกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
พี่ไม่เชื่อเรื่องพี่รู้สึกว่าคนคนเราคุยกันก่อนมันไม่ไม่มันไม่มี
มันเกิดขึ้นตอนไหนทำยังไง
concept ฮะ concept มันเป็นสิ่งที่ที่ตามมาพี่พี่ไม่เชื่อว่า
ค่ะ
concept มันจะนำสถาปัตยกรรมฮะ
อือหือ
concept เนี่ยเป็นเรื่องบางทีเป็นเรื่องของ มันอาจจะโผล่ตอนสุดท้ายเลยก็ได้ฮะตอนที่เราทำแบบจะเสร็จแล้วอ๋อ concept โปรเจกต์นี้เป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่เรื่อง
อืม
เออเรื่องไอเดียต้องมีก่อนเออเออ
ค่ะ
first idea ต้องทำก่อนมีแบบ จุดเริ่มไม่มีไอเดียที่เริ่มแล้วค่อยทำมา
ค่ะ
คือสถาปัตยกรรมมันไม่ได้เกิดที่ตาม concept เลยนะครับไม่เชื่อเพราะว่าสถาปัตยกรรมมันได้เกิดขึ้นได้ด้วยด้วยข้อแม้ก่อนนะฮะ
อือหือ ค่ะ
ด้วยปัญหาเหมือนพี่บอกว่าอยู่ดีเรามีที่ว่างอันนึงอย่างเงี้ย
อือหือ
มันไม่มันไม่มีปัญหาเลยฮะถ้าเมื่อไหร่มีเจ้าของกับสามีเดินเข้าไปในไปไปใน site เนี้ยปัญหาทันทีโอ้ยแดดร้อนตรงนี้เข้าไม่ได้นู่นนี่นั่น
อืม
คือเราเนี่ยเป็นคนยนต์ พี่ว่าสถาปนิกที่ดีนะฮะ
ค่ะ
มันต้องข้อแรกเลยฮะมันมันต้องตั้งโจทย์ ให้ให้ฉลาดก่อนให้ดีก่อนและคือสำคัญต้องตั้งตั้งโจทย์ให้ถูกต้องนะฮะอันนี้สำคัญเพราะไม่งั้นถ้าคุณตั้งโจทย์ผิดคุณเดินทางตลอดคุณคุณตอบผิดหมดเลยฮะเพราะว่าจุดเริ่มคุณตอบคุณตั้งคำถามที่ผิดอ่ะ
อืม อืม
คือสถานที่ที่เก่งผมพี่พี่เห็นหลายคนแล้วเขาจะตั้งคำถามที่ดีก่อน
อืม ค่ะ
แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือตอบกับสิ่งตอบคำถาม ในสิ่งที่ตัวเองตั้งเนี่ยดีกว่าตั้งพี่ว่าเนี่ยสุดยอดมันเป็นอาชีพที่แปลกฮะพวกเราคือแบบ
อือหือ
ตั้งเองตอบเอง
อืม
จริงไหมสังเกตดิไม่มีใครมาตั้งคำถามเราตั้งคำถามให้หมดแล้วใครตอบแหละก็เราเนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ตอบเนี่ยคือมันใช้เวลาในการตอบ
อืม
บางทีระหว่างทางมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป มันอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากลูกค้าหรือว่าอะไรจากเราเองเนี่ยฮะเราเราเราอยากเปลี่ยนมันเองแล้วก็ ผมไปทุกครั้งไปที่ไซต์ก็จะมีการบ้านฮะการบ้านบางทีแบบมันไม่มีทางที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคนที่เขาทำงานให้เราจากกระดาษอย่างเงี้ย คือเรามองอย่างหนึ่งเขามองอย่างหนึ่งนะฮะมันมันคือการสื่อสารมาก ส่วนใหญ่ฮะโลกโลกของของสถาปนิกส่วนใหญ่คือการดิวฮะสื่อสารสื่อสาร <laughs> สรุปอะไรเงี้ย เมนู requirement นี่คือข้อแม้พอเราพอได้ข้อแม้เสร็จเราก็จะย่อยย่อยออกมาเป็นคำถามหนึ่งก้อนโยนเข้าไปใน
ค่ะ อืม ค่ะ
site ก็ใช้เวลา
อืม
ปีหนึ่งหกเดือนอะไรเงี้ยในการตอบคำถามนั้นเนี่ยตอบคำถามสามปีก็ได้จนกว่า site จะเสร็จเดี๋ยวเราจะเห็นฮะงานที่พี่แบบ
อืม
อยากให้เห็นวันนี้คือแบบมันคือตั้งคำถามวันแรกจนมันเดินทางมาสองปีกว่าๆบ้านหลังนิดเดียวอะไร
ค่ะ อืม
นั่นแหละเราใช้เวลาการตอบคำถามนานมากเป็นอาชีพที่ใช้เวลาตอบคำถามโคตรนานเลยไม่ใช่ห้านาที เรื่องการมองความงามมีผล นะฮะและเรื่องนี้ไปสอนกันไม่ได้ด้วยแต่จะไปไปพูดถึง taste ไหมก็คงไม่ไปตัดสินขนาดนั้นนะผมว่าการพูดถึงความงามนะฮะอย่างในออฟฟิศผมเงี้ย มันต้องมองความงามตรงกันก่อนอันนี้สำคัญจริงๆมันเก่งไม่เก่งไม่เท่าไหร่ฮะมันมันต้องมีเลนส์เดียวกันก่อนในการมองเรื่องเรื่องหนึ่งเพราะไม่งั้นถ้าคุณใส่เลนส์คนละสีอย่างเงี้ยมันไม่ไม่จบอะฮะมันจะมีอะไรที่แบบขัดแย้งตลอดมันมันต้อง เออพวกเราอาจจะมองความงามอย่างนี้ซึ่งคนอื่นอาจไม่มองก็ไม่เป็นไรเราเชื่อว่าลูกค้าที่มาเขาก็ต้องเขาก็คงมีเลนส์เหมือนเรานะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมไม่ได้คนแบบโหต้องแบบเป็นทำที่เปลี่ยนโลกหรือว่าต้องสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราพยายามสร้างสิ่งที่เหมาะสมมากกว่านะครับ ใหม่ไม่ไม่รู้อ่ะไม่เคยทำ จะใหม่ไม่ใหม่ผมไม่ได้แคร์ผมรู้สึกว่าเออมันเหมาะสมมันตอบโจทย์มากกว่า
ทีนี้มาถึงบรรยากาศการทำงานในออฟฟิศบ้างเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ คือไม่รู้นะพี่พี่ก็โตมากับ กับตัวสตูดิโอนะฮะ
ค่ะ
คือแบบจะ ตลอดเลยไม่เคยไปทำแบบงานด้านอื่นเลย
อืม
แต่พี่รู้สึกว่าเออถ้าวันหนึ่งเรา เรามีออฟฟิศนะฮะเรามีสตูดิโอเราให้เป็นยังไงเราเราควรเป็นอย่างนั้นแล้วละเราไม่ชอบอะไรที่เราทำงานเราก็ไม่ควรจะเกิดสิ่งนั้นที่ที่ทำงานนะฮะคือหลายๆหลายๆคนจะมีคำถามว่าเฮ้ยแบบจูนแบบทำไม
ค่ะ อืม
งานเยอะ
ค่ะ
คนแค่นี้จัดการยังไงอ่ะ พี่รู้สึกพี่มันมันมันเป็นเรื่องของแบบ การจัดการนะฮะนะฮะพี่รู้สึกว่าคนทุกคนจะมีส่วนร่วมในในทุกโปรเจกต์นะครับพี่ไม่เคยแบ่งเลยว่าเฮ้ยเราเป็น
อืม
architect ออฟฟิศพี่เนี้ย interior ต้องทำเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบพี่จับหมุนเลยเอาเอาสถาปนิกมาทำ
ค่ะ
interior มาทำอันนี้คืองานปัจจุบันไม่เหมือนสมัยก่อนมันแยกไม่ได้หรอกฮะว่าเออเป็น architect เสร็จโยนให้ interior ไม่จริงฮะมันต้องไปพร้อมกันเส้นแบ่งกราฟิกบ้างอะไรมันบางมากมันรวมเป็นก้อนๆหนึ่ง
อืม
นะฮะแล้วรู้สึกว่า อยากให้รู้สึกบรรยากาศในออฟฟิศเนี่ยหรือว่าทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบรู้สึกแบบเออ
อืม
เป็นเป็นส่วนเป็นส่วนร่วมหมดไม่ใช่แบบแบ่งแยกนะฮะฉะนั้นเวลามีอะไรแบบดีใจดราม่าเรื่องส่วนตัวหนุกหนานเราแชร์กันนี่เรื่องจริงนะพี่รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เราใช้อารมณ์ทำงานนะฮะถ้าเราไม่มีอารมณ์ก็กลับบ้านดีกว่าเรามันต้องมันต้องมีอารมณ์ฮะไม่ว่าจะรักโลภโกรธหลงถ้าไม่ชอบมันควรจะ
อืม
มันจะมันควรจะสัมผัสได้อะ เรื่องอีโก้ฮะอัตราฮะผมว่ามันมันต้องมีฮะไม่มีมันเราก็ทำงานไม่ได้ฮะแต่อีโก้เราเอาไว้ทำงานดีกว่าแล้วผมเชื่อว่าแบบ อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่ามันมันดูไปเชิงลบเลยครับเพราะว่าคนทำงานนานไปฮะมันก็เหมือนตะกอนฮะมันก็จะซ้อนทับไปเรื่อยๆมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าเราเอาสิ่งนั้นมาทำให้มันชัดในงานดีกว่านะฮะคือว่าผมรู้สึกว่ามันมันมันคู่กับกับมันคู่กับตัวเรานะฮะกับการทำงานถ้าเราถ้าเราไม่มี track หรือมีอะไรเป็นที่ที่มันที่เราจะเดินไปฮะเราก็จะมันก็จะเหมือนทั้งโลกฮะ คือจริงๆอัตราอีโก้คือมันทำให้เราแตกต่างฮะถ้าคือเราเชิงบวกนะแต่ทำไม่ใช่เวลาเอาเอาไปถล่มใคร แต่ <laughs> เราเอาไว้แบบให้สตรองงานเพื่อให้งานมันเป็นอย่างอย่างที่เราต้องการมากกว่า